นี่ค่ะวันนี้นะคะเราจะมา ดูรีวิวสลาม สลามหรือน้ำลายเอเลี่ยนก็ได้นะคะสลามสุด สุดโซฟ นะ <coughs> มันก็เป็นสูตรนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ กลับไป ดูคลิปเก่าๆได้นะคะ เดี๋ยวแกะยางออก ไม่ได้ค่ะ โอเคได้แหละ อันนี้มันก็จะเป็นสูตรประมาณอุ้ย มันทำไมเป็นอย่างนี้ อุ้ยเอาไปไปแดดนะคะ ว้าย ไม่ค่ะความจริงเราตั้งใจจะ เราไม่ได้จะมารีวิวเราจะตั้งใจแบบว่าอุ้ยบางคนเอาไปเฮ้ยมันทำไมละลายอ่ะ มันทำไมละลาย เราก็จะมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ก็จะใส่เป็นน้ำบอแรกซ์นะคะเพิ่มเข้าไป ช้อนหาย ช้อนเราหายนะคะเราจะใช้เป็นไม้จิ้มฟันแทนก็ได้ โอเคก็จะใส่ไปจำนวนหนึ่งนิดเดียว นี่ค่ะ ก็จะ โอเค ปึ๊บแต่แป๊บนึงขอ ผสมน้ำกับบอแรกซ์เพิ่มกัน บอแรกซ์นะคะเราจะหาซื้อง่ายมากๆเลยเพราะว่าไม่ใช่บอแรกซ์แบบคนอื่น จะเป็นบอแรกซ์อันนี้ที่ใช้กินได้นะคะ แต่บางคนถามว่าทำสไลม์สูตรบอแรกซ์นี้กินได้ไหมเพราะว่ามันเป็นบอแรกซ์กินได้ไม่กินได้นะเออกินไม่ได้นะคะเพราะว่ามันยังไงมันก็มีกาวนะเนาะ ก็กินแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องใช้มือคนนะคะ ใช้มือคนได้เลย นี่ก็จะได้แล้ว ก็จะแบบ เหมือนน้ำลายเอเลี่ยนมากขึ้นแต่ถ้าใครไม่อยากให้เหมือน ก็มีวิธีนะคะ ใส่แป้งไปนิดนึง แล้วเราก็คน ใช้มือจับก็ได้นะคะ อ้าว ลืมให้กล้องดูเลย โอ้ มันทำไมมืดจังเลย ก็จะใส่แป้งไปอีกนะคะ หาอะไรรองใต้หน่อย ก็จะดึงดึงนวดนวดขึ้นมานะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันบังแสง จะว่าแสงแดดก็ไม่ใช่ แสงไฟนะคะ ก็เอาออกจากมือค่ะ เขาจะเหนียวมากขึ้น ก็ไม่ติดมือ นะคะ เหนียวมากขึ้นแต่ทำไมไม่ติดมือก็สงสัยน่าสงสัย นี่นะคะก็จะได้แล้ว กากเพชรหายหมดเลย ก็จะได้แล้วยืดกว่าเก่าแล้วก็เป็นอันนั้นกว่าเก่า ก็ใส่แป้งไปเพิ่มได้นะคะ ทีนี้เราจะเก็บไอ้เจ้านี้ให้หมด เพื่อเราจะได้มาลองดูอันที่สองว่ามันจะเป็นเหมือนกันไหม มันจะเป็นเหมือนกันไหม เพราะว่า คนละสูตร นะคะ ยัดใส่ถุงไม่ได้ เราก็มาดูกันเลยนะคะ ก็แกะมาแล้ว ก็เหมือนจะไม่เป็น แต่ว่ามันจะนุ่มขึ้นนิดนึง สงสัยพรุ่งนี้ก็ต้องเป็น แต่อันนี้จะเป็นช้ากว่านะคะ ก็สังเกตยังไง สังเกตจากสีเนาะ แต่ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันจะอยู่ได้นานกว่ากัน ก็ต้องสังเกตจากสีแล้วไปดูคลิปว่าทำเราใช้สีไหน สีตะกี้จะออกแดงๆนิดหน่อย สีนี้จะเป็นสีชมพูวุ้งวิ้งเลย ก็ใกล้จะเป็นแล้ว แล้วก็จะทำรัดไปเลยนะคะ แล้วก็จะได้ใช้ส่วนผสมน้อย นิดนึง ไม่เยอะเหมือนตะกี้ ก็จะยังนุ่มๆไปนะคะนุ่มๆอยู่นะคะ ก็ไม่เห็นเป็นไร แต่ว่า สูตรนี้ก็คือ ถ้าเป็นอย่างนี้มันจะไม่เป็น แบบมันเหมือนจะละลาย แต่ความจริงแล้วมันยังใช้ได้อยู่ แต่มันจะติดมือ อ้าว ติดมือ ติดมือ เอาออกไม่ได้ เราก็จะใส่ บอเล็ก โบเล็ก โบเล็กนะคะ อันนี้น่าจะ มันจะแล้วแต่สูตรนะคะ บางสูตรก็ใส่โบเล็ก แล้วก็จะลองใส่โบเล็กไปดู บางสูตรก็ใส่แป้งเบกกิ้ง ผสมน้ำสลาม ไม่รู้ว่าสูตรไหนมันถูก นะคะ นี้เราก็คน มันก็จะเออ สูตรนี้นะคะ จะใช้เป็นน้ำยาบอเล็ก ช่วย นะคะ ก็จะติดมืออยู่ แป๊บเดียวนะ ก็จะใส่ ไปอีกนะคะ เราจะใส่เป็นแป้ง ทีนี้เราจะใส่เป็นแป้ง แล้วเราก็ลูบๆไป จะได้แล้ว แล้วก็พยายามหาถ้วยรองที่มันเป็นแบบแบนๆนะคะ เราจะได้เอา ไปขูดเอามาใช้ง่ายๆ นี่นะคะก็ได้แล้ว ก็ใส่แป้งไปเรื่อยๆนะคะ ถ้ายังไม่ได้ แต่อันนี้ ก็ใกล้จะได้แล้วล่ะ แต่ถ้าอืมทำยังไง โอ้ มันใช้แป้งเยอะไปเลย ก็จะใช้เป็นโลชั่นก็ได้นะคะ จะตื่นเราเอาออกก่อน เอาออกจากมือเราเลย ก็คลิปนี้นะคะ ทำ ทำต้อนรับวันอาเซียนก็ได้ หรือว่าทำต้อนรับวันอาเซียนนะคะ วันที่ สิบแปด สิงหาคมทุกๆปี เป็นวันอาเซียน นี่นะคะ แล้วก็จะใส่เป็นโลชั่น นี่ ไม่ติดเลย แต่ว่าเป็นเหมือนน้ำเลย อย่างสวยเลย ตกลงมันเป็นอะไรกันแน่ นี่มันไม่ใช่สลามแล้ว มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ ไม่ งั้นเรามีวิธีแก้ค่ะ เพราะวิธีทำสลามใช่ปะ ตอนแรกมันก็เป็นน้ำใช่ปะ ถ้าอยากให้เป็นต้องใส่นี่เลย เดี๋ยวพอ ใส่แป้งโยคีผสมน้ำเปล่านะคะ สูตรนี้ แล้วก็คน ดึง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  อ่ะค่ะ ก็จบแล้วนะคะ ก็บ๊ายบาย ไปก่อนนะ ก็ถ้ามันยังแบบว่า มัน แบบนุ่มเกิน ก็ใส่อืมอะไรนะ บอแลกนะคะ แต่นี้มันไม่นุ่มเกินหรอก คนไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ได้ บ๊ายบาย